ชาร์จกูแบบนี้เฮีย
มันแบบมันวิ่งช้าตัวเดียวแม่งไปเกือบหมดทั้งแคน
กี่คนกี่คน
แคนดาต้า
นะ
กูมาคนเดียวแม่งชาร์จอย่างกับ
แกนอะไรนะ
ดาต้า
ดาต้า
เออ
แกนน้ำเงินอ่ะ
เออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละแค่เหลืองแค่เหลืองแค่เหลือง
เฮ้ยเวียดกูเวียดกู
ฮาร่ามา
เกิดหินสองไอ้สัส
เยี่ยกลับเป็นเกอร์แน่เลย
แท็ก X แท็ก X
โอ้หน้าไม้หน้าหน้าไม้ไม้
แท็ก X โอ้ แท็ก X แท็ก X
อีที่ไม้
มองคุณลงเอาแล้วมา
รอเซิร์ฟใหม่ดีกว่า
แกนแท็ก X อะ โหเยอะสัตว์เลย
ไป
แท็ก X หน้าเมืองอะ
ไปสอง
โอ้โหตาย ที่แขนก็ตาย
ไปสาม
เออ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 ไอ้เว้ย กูเปิดหน้าเมืองแป๊บ
โล ต้องยิงใส่ ไม่หมด หลังยิงโอมาเจ็ดตัว เอ็นแรงสาดถ้าเป็นจุดจุดเลย จริงเหรอ ลงดีเพื่อนเก็บของ
ไลฟ์อีกแล้วเหรอ
เจ้าฟาร์มมีรถตัวขับรถมารับทุกที กูนี่เซ็งเลย
เฮ้
ตัวกูอยู่หลังเมืองหมดเลย
พี่โลยังเถื่อน นี่มัน นี่มันดูโอเอเอ็นใช่ป่ะ มาช่วยด้วยแคนสอง จี บี อ่ะโลน่าจะ
สอง จี วี อ๋อรู้แล้ว
พี่โลส่งมันมาเกิดทำไมวะ
เจอว่าอีกไม่นานเดี๋ยวพี่โลก็แตก
ดู
กูก็เคยเป็น
ดูกูเป็นแสนเนี่ย
เก็บเก็บอย่างเงี้ยแหละ สักพักแตก โอ้ยก็โดน
ตายว่ะ
หินแท็กเอ็กซ์อยู่หินบ้านสอง
โอ้โหปืนได้เยอะ กลัวปืนผิดลงไหมเนี่ย
เกิดเกิดหินแชมป์ได้ใช่ปะ
เกิดหินแคมป์มาไปช่วยพี่โล่
เอ้า ตายเฉยอะไรวะ
เออกูกำลังวิ่งไปดิ
โลโลเกิดแล้ว
เออเอาไป ก็ยิงมาเยอะอยู่พี่โล่ข้างตาย
ปืนย้อยจัดวะ
มึงเล่นอะไรเอ อาร์
อืมอืม
เออปืนมันย้อยมากอะอย่าไปเล่นสไน
มึงอยู่ตรงไหนโล
ไกลๆนี่ยิงไม่ได้
มึงอยู่หน้าเมืองใช่ไหม อยู่ตรงไหนตายหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วย
แชมป์หินแชมป์
แคมป์เออเท่านั้นล่ะ เซิร์ฟไหน
โอ้ รุ่งสอง
ไม่รู้สึก
โอ้ยช่วย
มึงไปช่วย
สวยพี่โล
เลย
ช่วยเก็บของ
แม็กไม่พอเก็บศพอมได้นะ เอ เอ็น อะ
ยิงไอ้เหี้ยโกก่อนแม่งเลยสัตว์
โอ้โห ช่วงอะไร
กูจะทำสเต็ปไอ้หนุนน่ะดูดไว้ดูดเนียนหนุนดูดเนียน
อ้าว
<laughs>
ดูดทีละชิ้นทีละชิ้นด้วย
ครับครับ โอ ดี เอ หมดหมดเหมือนหมดเหมือนหมดอ่ะพี่
โอ้ถ้าผมมีพรีเมียมผมไปดูดผมไปดูดไอฮาร่าเล่นโก
มึงเติมยังอ่ะ
รอคูณสามอะมันยังไม่คูณ
ไม่มีอ่ะคูณสามอ่ะ
อันนี้เพื่อนที่ไหนเดี๋ยวเพื่อนแล้วกู
มันล็อกมันมันปิดไปอ่ะมันมีแต่ว่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเปิดแป๊บ
ใครบอกไม่มี
เขาสร้างไม้เขาสร้างไม้ไป
เดียว
ลุมลุมพี่โลเยอะเลยว่ะ
ได้เปิดหินแชมป์นะ
เอานี่จ้าน
โลกกำลังไปช่วยแล้ว
พี่โลบนหินบนหินบนหินนะ
I'm coming for you
ว่าช่วงนี้มันยิงตายง่ายๆ
มันวิ่งแบบ
กูรู้สึกว่ากูตายโอ้โห
ลงตัวเปล่าเข้ายิงมัน
โห โหยาก
พี่โลนี่ประมาณสามสิบคิว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โล่เดี๋ยวเพิ่ง สามตัวสี่ตัว
สัตว์กูยึดหมด
โอมพี่โอมพี่โอมมาจากไหนพี่โอม
เฮ้ยหันหลังช่วยหน่อยหันหลังช่วยหน่อย
กูยึดหมดของกูยึดหมด
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตาย
ไปหนึ่ง ไปสอง
ตายหนึ่งโอ้เย็ดเป็ด
ไปสองแล้วหมดแล้ว อะไรอ่ะไอ้ที่นั่นมันวิ่งมาข้างกูคืออะไรขนุน
เออกูเห็นแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยกูมีมินิด้วยเว้ยไม่
ยิงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของกูดูด้วยนะเพื่อนของเก็บหน่อย
รู้อ่ะกูยิงของเออกูเจอมิลลี่ว่ะของใครวะกูยิงแตกเมื่อกี้
ไอ้หนุนนี่ของกูเพื่อน หนุนแม่งดูดของกูอ่ะ
เอาใช่เหรอวะ
เมื่อกี้กูยิงแตก
มึงดูดิเพื่อน
กูดูดแล้วกูขี้เกียจคืน
ยิงแตกตรงนี้กูต้องเก็บ
นอกนั้นมึงให้กูเถอะหนุนเพื่อน
มันมีอะไรดีๆบ้างวะ มีซิก
อุ้ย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 โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยช่วยกูด้วย
ว่ามันลงเกิดมันเกิดมันลง
ตายตายแล้วพี่
เกือบตาย
ไอ้หนุนแม่งล่อกูไปแล้ว
ไอ้พวกเหี้ย
โอมอะไรโอม
นะเอาไป
ตายหนึ่ง
เหลือเหลืองอ่ะเหลือง
ตายอีกหนึ่ง
ผมมีแปดก้อนนะพี่โลพี่โลพี่โล เนี่ยครับอยู่ในหินอยู่ในหินเก็บดิ นั่นน่ะ
พี่โลเอเอ็นโอมันอยู่ปะวะมันหา อ๋อโอเคโอเค ไอ้เหี้ยศพกูไหนกี่ศพหนึ่งวะ
ยิงเอ้ยใครโอ้โหลงเต็มเลยสัส
อู้
เขียนที่อะไรเอ้ยบาต้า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 ของจริงของจริงเลยของจริงเลยของจริงเลย เฮ้ยมันแหลกที่อะไรวะ
ที่พ่อรออะไรล่ะ
ที่ห่าอะไรมันไม่เยอะ
ใช่เหรอ วิ่งมาด้านหลัง ขึ้นมาหลังนะ